บูรณ์ ที่หอประชุมโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและรองประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเชิญถุงยางชีพพระราชทานพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์หนึ่งร้อยถุงและมอบให้แก่ในอำเภอหล่มเก่าในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในอำเภอชนแดนในอำเภอบึงสามพันในอำเภอวิเชียรบุรีในอำเภอศรีเทพในอำเภอหนองไผ่และในอำเภอหล่มสักเพื่อนำไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่และมอบราษฎรที่ร่วมในพิธี สองพัน ถุง จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรหมู่ที่ห้าตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าเพื่อให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางและมอบถุงยางชีพพระราชทานสามราย จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุทกภัยจากพายุโซนร้อนบัวลอยห้วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียหาย แปด อำเภอ สามสิบสี่ ตำบลกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ครัวเรือนรวมถึงสถานที่ราชการวัดโรงเรียน ส่วนอำเภอหล่มเก่าเสียหาย สอง ตำบล แปด หมู่บ้านเดือดร้อน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน การมอบถุงยางชีพพระราชทานไม่ใช่เพียงการส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์แต่แสดงถึงพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิที่ทรงมีต่อประสบนิกรผู้ประสบภัยไม่ทอดทิ้งและเป็นกำลังใจให้มีพลังลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งเพราะเพื่อนพึ่งพาคือเพื่อนไม่ทิ้งกันในยามยาก เจ้าชายแห่งเวนิสและประมุขแห่งราชวงศ์ซาวอยแห่งอิตาลีทรงถวายอาลัยหน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าชายแห่งเวนิสและประมุขแห่งราชวงศ์ซาวอยแห่งอิตาลีพร้อมด้วยผู้ติดตามเสด็จมาทรงถวายอาลัยหน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังกับเสด็จไปทรงลงพระนามแสดงความอาลัยณอาคารหน่วยราชการในพระองค์เก้าศูนย์สี่ ตลอดทั้งวันนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามในสมุดหลวงแสดงความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างรอบด้านทั้งการศึกษาสาธารณสุขศิลปาชีพศิลปะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ฉายพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้กับประชาชนที่มารอสักการะได้ชมกันด้วย ประชาชนสามารถเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนและหลังจากนั้นจะเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์งดเสื้อคอกลมสุภาพสตรีขอความร่วมมือนุ่งกระโปรงงดนุ่งกางเกง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
เอ็ม อี เอ